จะเบาขึ้นเวทีแล้วจะถาย้ครับลูกชาผมผมผมดละให้ผมโด้งบุันงเตมลย่ไม่ได้ละวาบ้าแไอลรนี้ก็เห็นลูกลูกแต้มครั้งแรกที่ถ่ายต็ลงไม่ออกอ่ะมันไม่รู้จะงือไม่หรอกมันเปิดตันนี้ทไปตั้งรับปียาอ๋อครับยาแต่ปีไหนจำไม่ได้รู้สึกว่าแต่ไม่แน่ออนรับอ่ะหรือออนรับ ทั้งคู่เนี่ยจำจำไม่ได้แล้วประมาณสักปีปีสามปีสี่ละนั้นประมาณนั้นแหละก็รู้สึกว่าเออจนมาผ่านมาสักสามสี่ปีก็เออก็ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ต้นเสมอปลานดีมากเลยเพราะผมาด้ปยพราะลูกสามมาด้วย ขอให้เพื่อนเราทุกคนช่วยปลุกพรอีกทีนะให้ลูกสาวมาด้วยให้ลูกสาวมาด้วยเาะจะรักกันยื่อยาวมีมาดีมาอยู่มาอยู่ไปอยู่มาอยู่แล้วาามีแลนะ